สวัสดีค่ะ การทำนายดวงให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยา ในการทำนายดวงประจำเดือนเมษายน 2565 ใน EP ที่ 1 ของ Channel 9 Tarot Payakon by kru.A นะคะ จะเป็นการวางไพ่แบบจักรราศีทำนายดวง 12 ด้านค่ะ และใน EP ที่ 2 ในคลิปหน้าจะเป็นการวางไพ่แบบ Celtic Cross นะคะ รับการทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีแบบละเอียดละเอียดเหมือนเป็นการทำนายดวงส่วนตัวกันไปเลยนะคะ แต่ว่ามันก็คือการทำนายดวงแบบทั่วไปนะคะ แบบโดยรวมดังนั้นบางคำทำนายอาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงกับใครบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาดูเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางค่ะ ฝากกดติดตาม Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ลัคนาตัวตนได้แล้วรวยแน่นอนค่ะ ชาวราศีสิงห์คะนะคะ คุณจะร่ำรวยเงินทองเพราะว่าได้ไพ่ Queen of Pentacles ไพ่เศรษฐีนีนะคะ ไพ่ราชินีถือเหรียญ ชาวราศีสิงห์หลายๆคนอาจจะได้รับเงินรับทองจำนวนมากนะคะ อาจจะได้มาด้วยความพิศวาสก็ได้ค่ะ แฟนให้คนรักให้ หรือคุณพ่อคุณแม่ปันมรดกให้นะคะ หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจแล้วมันบูมมากๆนะคะ ได้รับกำไรเยอะ ได้รับผลตอบแทน ได้เงินเข้ามาเยอะนะคะ การเงินจะสะพัดขึ้นดีมากๆเลยนะคะ บางคนก็อาจจะรวยแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินพลิกฝ่ามือไปเลยก็ได้ แต่บางคนก็อาจจะไม่ตรงกับตัวเอง อาจจะได้เข้ามาเล็กๆน้อยๆ หรือก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ว่าเงินทองจะเข้ามากเข้าน้อยนั้น อยู่ที่บารมีของแต่ละคนด้วยเหมือนกัน ถ้าอยากรวยก็ต้องทำทานนะคะ ถ้าใครที่ไม่ค่อยได้ทำทานกินบุญเก่าไปค่ะนะคะ รวยแค่ไหนก็แค่นั้น แต่ถ้าใครที่ยิ่งรวยแล้วก็ยิ่งทำทาน คนนั้นฟ้าก็จะยิ่งเปิดอำนวยโชคลาภเงินทองเข้ามานะคะ จะสังเกตว่าเวลาที่มีงานตามวัดนะคะ ที่มีเกจิอาจารย์ดังๆหลายๆท่านเนี่ย คนร่ำคนรวยจะมาเป็นองค์ประธาน จะมาเป็นประธานนะคะ แล้วก็จะบริจาคเงินเนี่ยจำนวนมากเลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายิ่งรวยก็ยิ่งทำทาน ยิ่งรวยก็ยิ่งทำบุญนั่นเองนะคะ ก็ถ้าอยากรวยก็ทำทาน อยากรวยก็ต้องทำงานด้วยเหมือนกันค่ะนะคะ ในตำแหน่งที่2ก็คือกระดุมพระ กระดุมพระคือการทำงานนะคะ การงานที่มากขึ้น การงานที่มีลูกค้าเยอะ การงานที่ต้องแบกรับภาระค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวเลย จะส่งผลให้คุณได้รับผลประโยชน์ผลกำไรเงินทองหลั่งไหลเข้ามาจากความหนักในการที่จะแบกรับภาระและการงานนะคะ งานหนัก ตามมาด้วยเงินที่เยอะขึ้น ดังนั้น ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะได้มาจากการงานก็ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยนะคะบางคนอาจจะทำงานหลายอย่างเลยนะคะทำทั้งงานประจำทำทั้งงานเสริมบางคนขายทั้งออนไลน์ขายทั้งออฟไลน์ การที่คุณเนี่ยทำงานเยอะเพื่อที่จะหาเงินได้เยอะๆนะคะมันก็จะส่งผลให้คุณนั้นนะมีเงินเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีอสังหาริมทรัพย์เพิ่มมากขึ้นบางคนหาเงินมาได้แล้วก็ยิ่งต่อยอดนะคะเอาไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือว่าลงทุนในกองทุนต่างๆนะคะหรือใช้เงินต่อเงินนะคะซื้อหุ้นสร้างผลกำไรนะคะเงินทองก็จะยิ่งงอกเงยเงินทองมาจากการงานเงินทองมาจากการทำธุรกิจนั่นเองค่ะ เพื่อนฝูงได้พบเจอกันค่ะสงกรานต์นี้นะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้สังสรรค์ได้พบเจอเพื่อนฝูงนะคะร่วมงานพิเศษต่างๆเช่น งานเลี้ยงรุ่นนะคะงานคืนสู่เหย้างานแต่งงานหรือว่างานเฉลิมฉลองต่างๆจะเกิดขึ้นได้พบเจอเพื่อนฝูงได้มีความสุขสนุกสนานเฮฮานะคะกับเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องนะคะญาติพี่น้องมีเกณฑ์เดินทางค่ะมีเกณฑ์เดินทางไปพบปะพบเจอญาติพี่น้องอาจจะได้กลับบ้านนะคะเดินทางจาก บ้านในตัวเมืองไปบ้านต่างจังหวัดนะคะหรือบางคนอาจจะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ได้จากบ้านจากเมืองนะคะไปพบเจอกับญาติพี่น้องบางคนก็อาจจะเต็มใจนะคะว่าคิดถึงบ้านอยากจะไปเจอกับพ่อแม่ญาติพี่น้องบางคนก็อาจจะไม่เต็มใจนะคะที่จะกลับบ้านไปนะคะอาจจะมีเรื่องมีราวต้องกลับไปเคลียร์นะคะในบ้านเกิดเมืองนอนอย่างนี้ก็เป็นต้นนะคะในเรื่องของญาติพี่น้องมีเรื่องของการเดินทางมีการพบปะแล้วก็มีเรื่องของความเศร้านะคะหรือว่าผิดหวังเกิดขึ้นมาด้วยดังนั้นเวลาที่ไปพบเจอกับญาติพี่น้องในช่วงที่สงกรานต์นะคะกลับบ้านไปก็ต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับญาติพี่น้องด้วยนะคะ บุตรหลานบริวารดีมากๆเลยค่ะได้ไพ่ The Emperor นะคะชาวราศีสิงห์คะบางคนชาวราศีสิงห์เนี่ยมีลูกเป็นผู้บริหารมีลูกเป็นเจ้าของกิจการมีลูกเป็นคนที่เก่งทำงานเก่งนะคะมีความรับผิดชอบหรือว่ามีลูกเป็นคนร่ำคนรวยนะคะถือได้ว่าชาวราศีสิงห์โชคดีมากค่ะจะพึ่งพาลูกได้นะคะลูกจะเป็นที่พึ่งลูกจะเป็นคนที่จะคอยช่วยเหลือ support นะคะบางคนเนี่ยลูกเนี่ยได้ดิบได้ดีนะคะได้เป็นผู้ บังคับบัญชาได้เป็นผอ.ได้เป็น คนร่ำคนรวยนะคะได้เป็นนักการเมืองก็จะได้พึ่งพานะคะบุตรหลานของตัวเองลูกของตัวเองได้ค่ะ อริระมัดระวังนะคะว่าจะเกิดความลุ่มหลงมัวเมา การถูกหลอก การหลอกลวงสมัยนี้มันเกิดขึ้นมาง่ายมากๆเลยค่ะนะคะ แค่บางทีเนี่ยเรามีโทรศัพท์ก็มีลิงก์ส่งเข้ามาบอกว่าคุณได้รับการอนุมัติเงินกู้ ประชารัฐจำนวนเงิน 60,000 บาทกดลิงก์นี้เข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ มันง่ายมากๆเลยแค่เรากดลิงก์เข้าไปตาม SMS เราก็ถูกหลอกแล้วค่ะ โดนดูดเอาข้อมูลในโทรศัพท์เราไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยโจร IT มันค่อนข้างที่จะเยอะต้องระมัดระวังตัวอย่าไว้ใจอะไรที่มันแปลกๆที่โผล่เข้ามาและอย่าหลงเชื่อข้อความหรือข้อมูลอะไรที่มันแปลกๆที่มันเข้ามาโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่รู้จักเราซะหน่อยแล้วจะมา ให้เรายืมเงินได้ยังไงนะคะมาให้เรากู้เงินได้ยังไงเราก็ไม่เคยไปติดต่ออะไรเลยแนวนี้ถึงแม้จะเคยติดต่อก็อย่าเพิ่งจะไว้ใจควรที่จะสืบสาวหาต้นต่อให้เรียบร้อยก่อนนะคะระวังการถูกหลอกให้เสียเงินเสียทองความลุ่มหลงมัวเมาติดเหล้าติดยาติดบุหรี่ติดการพนันนะคะให้ต้องเสียเงินเสียทองหรือว่ามีอริมีคู่ เป็นอุปสรรคไม่ใช่ค่ะมีคู่ศัตรูนะคะระวัง คู่ครองคนรักดีมากๆค่ะได้ไพ่ Eight of Cups Lucky in Love นะคะใครมีที่ยังโสดมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอคู่ครองต้องใจได้พบคู่ที่ถูกใจพบคนที่เข้ามาแล้วทำให้หัวใจของคุณมันรู้สึกตื่นเต้นนะคะเหมือนรักแรกพบหรือว่าเป็นประเภทที่ประทับใจในตัวของเขาไม่ว่าจะหญิงจะชายนะคะมีเกณฑ์ได้พบรักค่ะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะก็รักใคร่ปองดองกันดีค่ะพากันไปท่องเที่ยวพากันไปกินอาหารอร่อยๆนะคะพากันไปสวีทหวานโรแมนติกความรักดีมีความสุขนะคะเปี่ยมล้นเหมือนน้ำที่ล้นถ้วยแบบนี้เลยค่ะความรักดีมีความสุขค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะระมัดระวังว่าคุณจะสบายจนเกินไปจนป่วยนะเช่นไม่ค่อยออกกำลังกายหรือว่าชอบรับประทานอาหารอร่อยแต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงสารอาหารที่มีประโยชน์หรือว่าในเรื่องของไขมันนะคะความสบายจนเกินไปนะคะจะทำให้คุณป่วยได้แล้วก็ให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องนะคะเช่นอาหารเป็นพิษหรือว่าโรคกระเพาะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของไขมันส่วนเกินด้วยนะคะโรคหัวใจเพราะว่าไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะแล้วก็ในเรื่องของความหงุดหงิดหัวเสียนะคะเพราะว่าระบบไหลเวียนเลือดไม่ค่อยดีค่ะ สุภาพความสุขความสำเร็จนะคะ คุณจะได้เงินเข้าบัญชีหรือว่ามีเงินลงทุนหรือไปกู้แบงก์กู้ธนาคาร ผ่านการอนุมัติสินเชื่อนะคะ มีเงินมาลงทุน จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะ ชาวราศีสิงห์โชคดีมากๆเลยในเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณจะร่ำรวย ถ้าไปทำเรื่องกู้แบงก์กู้ธนาคาร คุณก็จะได้เงิน ก็จะผ่านการอนุมัตินะคะ แล้วก็คุณก็จะมีเงินเอามาลงทุนนะคะ มีเงินใช้เงินจ่าย เอามาใช้ในเรื่องของการ ทำธุรกิจนะคะ หรือว่าการค้าการขาย การดำเนินงานต่างๆนะคะ สร้างบ้านหรือ การที่จะไปติดต่อนะคะ ขอ ในเรื่องของสินเชื่อต่างๆนะคะ ก็จะพบกับความสำเร็จในเรื่องของการเงิน การธนาคารและสินเชื่อค่ะ มีเงินมาลงทุนทำธุรกิจต่อยอดทางการเงินเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ การงานมีความก้าวหน้ามีความกระตือรือร้นนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง การขนส่งนะคะ เคอรี่แฟลตหรือเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งรถทัวร์ นะคะ เครื่องบินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ ธุรกิจการงานกระเตื้องเฟื่องฟู มีการเดินทางค้าขายน้ำมันก็ได้นะ มีปั๊มค้าขายน้ำมันเนี่ยนะคะ มีการเดินทางบ่อยในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ก็จะทำให้คุณนั้นมีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ การงานจะรุ่งเรืองก้าวหน้า มีความแอคทีฟกระตือรือร้น ไม่ค่อยได้หยุดนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องทำงานค่อนข้างแบบกระฉับกระเฉง ว่องไว งานด่วนงานเร่ง งานที่ต้องอาศัยความอดทนนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ก็จะเกิดความก้าวหน้ารุ่งเรือง ประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ ก็อย่าเพิ่งขี้เกียจกัน อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ากำลังที่จะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของลาภผลต่างๆ ถ้าหวังจะได้ลาภลอย โชคลาภจากการเสี่ยงนะคะ มันจะเสียเงินเสียทองมากกว่านะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าคุณจะได้โชคจากความตายนะคะ เช่นเงินประกันชีวิตหรือได้รับมรดกนะคะ จาก คนที่เรารักนะคะ แล้วเราได้รับเงินปันผลหรือเงินมรดก หรือว่าเงินประกันชีวิต เงินที่ได้จาก สินไหมทดแทนต่างๆนะคะ วินาศความเสียหายนะคะ จะเกิดขึ้นกับความฝันความหวังนะคะ อะไรที่หวังและฝันเอาไว้ จะไม่เป็นจริงจะยังมาไม่ถึงต้องอดทนต้องรอคอยต้องแห้วไปก่อนนะคะนกไปก่อนดังนั้นอะไรที่ปรารถนาอะไรที่หวังไว้จะยังไม่ได้ในเดือนเมษายนนี้นะคะก็เปรียบเหมือนกับโชคลาภนี่แหละนะคะก็ยังไม่ได้โชคในการเสี่ยงยังไม่ได้อะไรที่ฝันที่หวังเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภเงินทองหรือว่าในเรื่องของความรักอันนี้ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของความรักนะคะความรักที่ปรารถนานะคะโอ้อยากได้ชายในฝันอยากได้เจ้าหญิงในฝันยังไม่ได้นะคะแต่ว่ามีความรักเข้ามานะมีความรักเข้ามาแต่ยังอาจจะพบไปแล้วอาจจะยังไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนรอคอยนิดนึงนะคะถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็จะยังไม่เจอคนที่ใช่สักเท่าไหร่นะคะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นประเภทแบบ คู่ซ้อมคู่ลองคู่คุยคู่ให้ศึกษากันนะคะแล้วอาจจะยังไม่โดนใจหรือไปต่อกันไม่ได้หรือความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะคะ ต่อไปค่ะไพ่เทพพยากรณ์จะทำนายให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ไพ่เทพพยากรณ์ได้ไพ่ Justice สำหรับคำทำนายไพ่เทพพยากรณ์นะคะความถูกต้องเที่ยงธรรม Justice นะคะได้ไพ่มหาภารตะหมายถึงการใช้อำนาจโดยบริสุทธิ์ใจไม่ลำเอียงไม่มีอคติทางด้านการศึกษานะคะทำนายว่าจะสอบชิงทุนได้จะเรียนจบจะเรียนสำเร็จพบกับความสำเร็จก้าวหน้าทางด้านการเรียนในเรื่องของการงานนะคะหมายถึงการทำงานที่มีระเบียบแบบแผนมีความรอบคอบได้ผลดีนะคะถ้าไปสอบบรรจุเข้ารับราชการก็มีเกณฑ์ว่าจะสอบได้ได้ขึ้นบัญชีนะคะลักษณะงานที่ตรงกับคำทำนายของไพ่ก็คืองานราชการนะคะงานกฎหมายบัญชีงานผู้พิพากษาอัยการทนายความนิติกรนักรัฐศาสตร์นักปกครองสถาปนิกผู้ตรวจบัญชีจะรุ่งมากนะคะจะขึ้นมากสำหรับไพ่ใบนี้นะคะชาวราศีสิงห์ที่ทำงานอย่างที่ได้แจ้งไปนั้นนะคะก็จะได้ผลประโยชน์นะคะได้รับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะดังด้านการเงินหมายถึงสถานะการเงินสมดุลรายรับรายจ่ายสมดุลนะคะดังด้านความรักหมายถึงรักบริสุทธิ์แต่จืดชืดเย็นชาหรือความรักที่มีเหตุผลมีกฎเกณฑ์กติกาเคร่งครัดมากจนเกินไปนะคะยึดมั่นอยู่ในแบบ กฎระเบียบมากจนเกินไปนะคะเลยทำให้ไม่ค่อยมีความสุขหรือว่าเปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกเท่าไรนักนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งควรมีการที่จะเคลียร์ปัญหาหรือว่าพูดคุยกันให้เข้าใจนะคะทั้งสองฝ่ายก่อนนะคะว่า ความคิดไอเดียต่างๆนะคะทัศนคติตรงกันจริงๆหรือเปล่าในเรื่องของสุขภาพนะคะเจ็บป่วยได้ง่ายเพราะความอ่อนล้าทรุดโทรมจากการใช้สมองมากจนเกินไปนะคะจนเกิดความเครียดและการนอนไม่หลับค่ะสำหรับในเรื่องการเดินทางนะคะมีความปลอดภัยดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะจะไปที่ไหนก็ พก ติดตัวด้วยพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลังไปด้วยนะคะเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ ต่อไป ไพ่ออราเคิล คำทำนายไพ่ Oracle นะคะ Direction Guardian นะคะ Choose your path ก็ให้คุณเลือกเส้นทางเดินของตัวเองให้มันชัดเจนนะคะบางทีการที่คุณตัดสินใจชัดเจนว่าคุณจะเดินทางไปในทิศทางไหนคุณจะใช้ชีวิตไปในทิศทางไหนนะคะก็จะทำให้คุณนั้นสำเร็จแล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นถ้าคุณไม่ชัดเจนถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกเรียนอะไรคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำงานอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองดีหรือว่าจะขายสินค้าอะไรเปิดตัวสินค้าอะไรดีนะคะก็หาความรู้ค่ะนะคะหาความรู้ ก่อนอื่นต้องเกิดจากความชอบก่อนนะคะว่าตัวเราใจเราเนี่ยชอบเส้นทางนี้ไหมชอบอาชีพนี้ไหมชอบผลิตภัณฑ์นี้ไหมนะคะแล้วจากนั้นก็ไปศึกษาหาความรู้ให้มันได้ข้อมูลเยอะๆแล้วจึงลงมือทำนะคะถ้าหวังอย่างเดียวคิดอย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำก็ไม่มีวันที่จะสำเร็จค่ะ ต่อไป ไพ่ออราเคิลในเรื่องของความรักค่ะ ได้ไพ่ soulmate ได้ไพ่ของเนื้อคู่นะคะ Yes this is your soulmate เอาล่ะในเรื่องของความรักบางคนอาจจะได้เจอคู่ครองต้องใจนะคะซึ่งตรงกับไพ่ Eight of Cups นะคะได้ พบคู่ครองต้องใจแล้วบางคนอาจจะได้เจอกับคู่ครองต้องใจได้เจอเนื้อคู่จริงๆแต่บางคนเข้ามาแล้วก็อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นแค่ คือบางครั้งเนี่ยเขาเข้ามาแล้วคุณอาจจะยังคิดว่าเขายังไม่ใช่คนที่คุณฝันบางทีคุณอาจจะตั้งความหวังความฝันไว้10อย่าง100อย่างก็ได้แต่เขามีคุณสมบัติไม่ตรงกับที่คุณหวังคุณฝันเอาไว้เขาอาจจะมีเพียงแค่ 10% หรือแค่ 20% ไม่ถึงครึ่งเลยนะคะเลยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังกับเขาก็ได้นะคะแต่หลายๆคนก็อาจจะได้เจอกับโซเมทได้เจอกับเนื้อคู่มีโอกาสที่จะได้พบรักได้ศึกษาเรียนรู้ได้ถูกใจกันบางทีมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ถูกใจกันมากๆจนคิดว่านี่แหละคือคนที่ใช่นะคะบางทีช่วงโปรโมชั่นเนี่ยมันค่อนข้างแรงรักกันหลงกันแต่ยังไม่ทันได้ศึกษาเรียนรู้กันอย่างจริงจังยังไม่ทันได้เกิดปัญหาแล้วให้เราได้พิจารณาว่าเอาจริงๆแล้วเขา และเราเนี่ยเข้ากันได้จริงๆหรือเปล่าด้วยดังนั้นบางทีความรักก็ต้องใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะอย่าเพิ่งใจเร็วด่วนได้ก็แล้วกันค่ะ เอาละค่ะก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะฝากคลิปหน้าจะเป็นการทำนายใน EP ที่2นะคะของเดือนเมษายนนะคะของราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะจะได้ guideline แนวทางนะคะในการที่จะรู้ว่าดวงชะตาของราศีเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะวันนี้ทำนายแบบ EP 1 แล้วก็ใน EP ที่2ก็จะเป็นการทำนายการวางไพ่อีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็มีไพ่เสริมเข้ามาในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะขยายความเพิ่มคำทำนายให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นการทำนายแบบโดยรวมซึ่งอาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงกับใครบ้างก็โปรดใช้วิจารณญาณในการชมทำนายเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้กับคุณนั่นเองค่ะนะคะฝากกดติดตามให้กำลังใจครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ